กลุ่มผู้เห็นต่างเข้ารายงานตัวกับแม่ทัพภาคที่ สี่ อีก สาม ราย เพื่อร่วมพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หลังจากที่ได้เปิดหมายเลขโทรศัพท์พิเศษให้เข้ารายงานตัว
พลโทปิยวัฒน์นาควานิชแม่ทัพภาคที่สี่และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เดินทางไปรับมอบตัวกลุ่มผู้เห็นต่างจากรัฐหรือผู้ที่เคยต่อสู้กับรัฐค่ะซึ่งมีหมายคดีความมั่นคงของสภ.โคกโพจังหวัดปัตตานีอีกสามคนประกอบด้วยนายมาแอสาอีนายมนตรีดอเลาะและนางแมะโซงมะมาทั้งหมดมีภูมิลำเนาในพื้นที่ตำบลเปียนอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาเพื่อร่วมกันพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หลังจากที่มีความเดือดร้อนต่อการใช้ชีวิตประจำวันต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆและไม่เห็นด้วยกับการต่อสู้ด้วยความรุนแรงโดยญาติได้ประสานติดต่อกับร้อยตำรวจโทอุสมานหมาดบากาที่รับผิดชอบในพื้นที่ตำบลเปียนอำเภอสะบ้าย้อยค่ะให้โทรศัพท์ติดต่อไปยังแม่ทัพภาคที่สี่เพื่อขอเข้ารายงานตัวหลังจากรับรายงานตัวแล้วนะคะทางแม่ทัพภาคที่สี่ได้มอบถุงพระราชทานเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทั้งสามคนและทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะคอยอำนวยความสะดวกให้กับทุกๆเรื่องเช่นการปลดพันธะทางกฎหมายการสร้างอาชีพการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการกลับมาร่วมพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนต่อไปด้วยค่ะสำหรับการเข้ามอบตัวของทั้งสามคนก็เป็นไปตามแนวทางของแม่ทัพภาคสี่ที่ได้เปิดโอกาสให้ผู้เห็นต่างจากรัฐหรือผู้ที่เคยต่อสู้กับรัฐค่ะได้กลับใจยุติการใช้ความรุนแรงและกลับมาร่วมพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนโดยได้เปิดหมายเลขโทรศัพท์พิเศษ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม สอง สี่ เก้า แปด เก้า เชิญชวนผู้ที่เห็นต่างนะคะให้ติดต่อประสานเข้าร่วมโครงการได้เลยค่ะ